แน่นอน ด้านล่างคือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำเป็นภาษาไทยสำหรับหัวข้อ Crystal Bridge Runner รถไฟไทย สองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวข้อย่อย ขีดขีดขีด ถ้าพูดถึงการพัฒนาระบบรางของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมาก และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้ำสมัย ความหรูหราและการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและการท่องเที่ยว ก็คือ Crystal Bridge Runner รถไฟสายพิเศษที่เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกในช่วงต้นปีที่ผ่านมา และได้กลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์การเดินทางที่ผู้คนอยากสัมผัสมากที่สุดในเวลานี้ Crystal Bridge Runner ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่มันคือการออกแบบใหม่ที่ยกระดับความเป็นรถไฟท่องเที่ยวของไทยสู่ระดับสากล ด้วยแนวคิดหลักในการออกแบบที่เน้น ความโปร่งใสเปิดรับธรรมชาติ ทั้งภายนอกและภายในของขบวนรถ Crystal Bridge Runner ถูกออกแบบด้วยกระจกพิเศษที่สามารถกรองแสง ยู วี ได้ พร้อมทั้งกันความร้อนแต่ยังให้ความรู้สึกเปิดโล่งมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือท้องทุ่งในแต่ละเส้นทาง หนึ่งในไฮไลท์ที่ทำให้ผู้โดยสารต่างประทับใจ คือห้องโดยสารแบบสกายพาโนรามาซึ่งถูกจัดให้อยู่ในโบกี้พิเศษตรงกลางขบวน โดยมีหลังคาโปร่งใสแบบโดมและหน้าต่างบานใหญ่พิเศษที่สามารถปรับระดับแสงได้ตามสภาพอากาศภายนอก ทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งชมวิวได้อย่างเต็มที่ โดยไม่รู้สึกแสบตาหรือร้อนจากแสงแดดเลยแม้แต่น้อย เส้นทางหลักของ Crystal Bridge Runner ที่เปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คือเส้นทางกรุงเทพมหานครแก่งกระจานหัวหินประจวบคีรีขันธ์เป็นเส้นทางพิเศษที่พาผู้โดยสารลัดเลาะผ่านป่าเขา สะพานสูงและอุโมงค์เก่าแก่โดยเฉพาะช่วงที่รถไฟแล่นผ่าน สะพานแก้วข้ามหุบเขา หรือ Crystal Bridge ที่เป็นที่มาของชื่อรถไฟขบวนนี้ สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่แทนสะพานไม้เก่า โดยมีโครงสร้างเป็นโลหะโปร่งน้ำหนักเบา เคลือบกระจกนิรภัยใสที่สามารถมองทะลุลงไปยังหุบเขาเบื้องล่างได้อย่างน่าตื่นเต้น ขณะเดียวกันภายในตัวรถก็ไม่ได้ทิ้งความสะดวกสบาย เพราะ Crystal Bridge Runner ใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นและเยอรมนีในการควบคุมระบบช่วงล่าง ทำให้การแล่นรถนิ่งเงียบและนุ่มนวลแม้จะอยู่บนทางเขาโบกี้แต่ละตู้ยังติดตั้งระบบกันสั่นแบบ Hybrid ที่สามารถลดแรงกระแทกจากรางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องขององค์การบริการ Crystal Bridge Runner ก็ไม่ธรรมดาเพราะแต่ละเที่ยวมีพนักงานต้อนรับที่ได้รับการฝึกอบรมด้านการบริการระดับ ห้า ดาว และภายในรถยังมีบริการเสิร์ฟอาหารฟิวชั่นแบบ fine dining พร้อมเครื่องดื่มจากคาเฟ่พิเศษที่ออกแบบเมนูโดยบาริสต้าชั้นนำของไทยและต่างประเทศ โดยเมนูอาหารจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสรสชาติใหม่อยู่เสมอ ที่สำคัญ Crystal Bridge Runner ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Hybrid ระหว่างดีเซลไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาขบวนรถ จึงช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรถไฟดีเซลทั่วไป นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศภายในที่สามารถฆ่าเชื้อโรคและกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ผู้คนต่างหลงใหลใน Crystal Bridge Runner ไม่ใช่แค่ความหรูหราหรือวิวที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นความรู้สึกพิเศษที่ได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่เงียบสงบ ผ่อนคลายและได้ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างที่ไม่สามารถหาได้จากรูปแบบการเดินทางอื่นๆ ผู้โดยสารสามารถเลือกที่นั่งได้ทั้งแบบเดี่ยว แบบกลุ่มหรือแบบส่วนตัวในห้องโดยสาร วี ไอ พี ที่มีจำนวนจำกัด และสามารถจองล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย แม้จะเพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่นาน แต่การตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติก็เกินความคาดหมาย เที่ยวรถในวันหยุดยาวถูกจองเต็มอย่างรวดเร็ว และมีแผนจะเพิ่มเที่ยววิ่งในเส้นทางใหม่ เช่นเส้นทางไปภาคเหนือผ่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ และเส้นทางสายชายฝั่งทะเลตะวันออกที่มุ่งหน้าไปยังจันทบุรีและตราดภายในปี สองพันยี่สิบหก Crystal Bridge Runner จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟท่องเที่ยว แต่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของความสำเร็จในการผสานระหว่างการพัฒนาระบบรางของไทยกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับพรีเมียม และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยในการพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความสะดวกความหรูหราและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสขอแนะนำว่าอย่ารอช้าเพราะประสบการณ์การเดินทางกับ Crystal Bridge Runner นั้นไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟแต่มันคือการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ที่จะเปลี่ยนวิธีมองการเดินทางด้วยรางของคุณไปตลอดกาล ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันที่ยาวขึ้น หรือเพิ่มช่วงพูดให้กระชับหรือดราม่ามากขึ้นสำหรับการตัดต่อวิดีโอ บอกได้นะครับ